Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ ร็อค Never Die กับผม Mr. Morgan มาอีกแล้วครับ วันนี้มาพูดกันถึงเรื่องของการ improvise นะครับ เพราะว่า improvise เนี่ยเป็นหัวใจของมือกีตาร์โซโล่เลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยชอบโซโล่แต่ว่าเวลาไป improvise แล้วมันเล่นยังไงครับอาจารย์ improvise เป็นยังไงบ้าง วันนี้ผมยกตัวอย่าง ให้ฟังนะครับ คีย์ C คีย์ A minor ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราค่อยว่ากัน ต้องไปทบทวนว่า improvise คืออะไร improvise คือการที่เราแจมกันสดๆอ่ะคือเล่นสด ภาษาไทยอาจจะเรียกว่าด้นสดใช่ไหมเพลงสดฉ่อยอีแซลอะไรเงี้ยหรือเพลงบอกหนังตะลุงมโนราบางเขาเล่นกันสดๆนะครับบางครั้งไม่ได้มีบท การเล่นกีตาร์ก็เหมือนกัน เราไปแจมกับเพื่อนเนี่ยเราก็เล่นสดกัน ไม่ได้เตรียมกันมา แต่แค่บอกว่าคีย์ C สไตล์บลูคีย์ E สไตล์บลู เราก็ไปเล่นกัน ทีนี้ ต่อมาก็คือมาดูกันว่าเราจะเล่นยังไง คนที่จะเล่นสดได้ดีต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างยาวนานพอสมควร ฝึกมากๆ แล้วก็จินตนาการได้ดี จินตนาการว่าเรา ชอบแบบนี้ คิดแบบนี้ถ่ายทอดออกมาแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาเรา improvise เนี่ยมันคือประสบการณ์ การถ่ายทอดประสบการณ์แล้วล่ะ สมมุติผมบอกว่าการ improvise คือการพูดนะครับ ถ้าเด็กคนหนึ่งเกิดขึ้นมา พูด ไม่ได้ก็แปลว่ายัง improvise คำพูดไม่ได้ ก็ต้องใช้มือไม้ท่าทางเสียงร้องไปก่อน เรียกร้องความสนใจจากแม่ให้มาป้อนนมนะครับ เราโตแล้วเราพูดได้แล้วเราก็พูดกับคนอื่นได้เลย สื่อสาร ฉะนั้นเวลาเรามาเจอเพื่อนคุยกัน เอ้ยเป็นไงสบายดีไหม ถ้าเรามาถึงเอ้ยเป็นไงสบายดีไหมวันนี้กินข้าวหรือยังโอ้โหเราเบื่อมากเลยเราอยู่คนเดียวเลยนายเป็นไงมั่ง ไม่ปล่อยให้เพื่อนเล่นเลย หรือว่าไม่ปล่อยให้เพื่อนพูดเลยเนี่ยไอ้แบบนี้เพื่อนก็เซ็งนะ มันเล่นอยู่คนเดียวอะแล้วน่าฟังไหมไม่น่าฟัง ถ้าจะให้น่าฟังก็ต้องมีจังหวะจะโคนมีเบรกมีขึ้นมีลง มีน้ำหนักสูงเบา เป็นไงบ้างสบายดีไหมเป็นไงบ้างสบายดีไหมวันนี้เธอมากับใครเหรอเงี้ยมันก็น่าเบื่อไง นักการเมืองอ่ะนักการเมืองเวลาเขาหาเสียงเวลาพูดปราศัยเนี่ย บางคนเนี่ย ในยุคเก่าๆนะโอ้โหนี่เหมือน improvise ได้ดีหยิบมาโซโล่ได้เลย พี่น้องครับ มีจังหวะเว้นนะพี่น้องครับ หมู่บ้านของเรา จะต้อง ทำถนนหนทางจะต้อง เอาไฟฟ้าเข้ามาพี่น้องต้องช่วยกันเห็นไหมครับมีช่วงเว้น ลองคิดสิครับ เงียบสักพักหนึ่งให้เราได้คิด เหมือนกันมือกีตาร์โซโล่เวลา improvise ก็คิดว่าตัวเองกำลังหาเสียงอยู่ กำลังคุยกับเพื่อนอยู่ให้คิดเป็นวรรคตอนครับ เป็นยังไงบ้าง ถ้าสมมติเราบอกว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมฉันมาคนเดียว เบื่อไหมมันต้องเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ฉันมาคนเดียวนะ มันต้องมีสูงต่ำ มีน้ำหนักมีอารมณ์ของมันฉะนั้นเวลาเรามาเล่นอย่าไปแบบว่าได้สเกล C แล้ว โอ้โหไล่สเกล C กันอยู่นั่นแล้วมันจะ improvise ยังไง มันเป็นบันไดเป็นขั้นแต่เราไม่จำเป็นจะต้อง ขึ้นบันไดที่1 2 3 4เราอาจจะ1แล้วไป5 1แล้วไป3 3แล้ว2ลง1ขึ้นไป6อะไรอย่างงี้ก็ได้หรือหยุดอยู่ที่3นานๆก็ได้ไม่ได้แปลกอะไรเช่น ได้หมดฉะนั้นนี่คือการ improvise คือจินตนาการ ทีนี้ลองดู การ improvise เนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องเล่นตลอดเวลา หยุดพักบ้างหรือค้างโน้ตนานๆก็ได้แล้วแต่อารมณ์เพลงจะพาไปและที่สำคัญท่านจินตนาการน่ะ จินตนาการว่าเพลงนี้เรากำลังพูดถึงอะไรดีฝนตก ฝนตกอยู่คนเดียว หิวข้าวจัง เบื่อมาก ตอนนี้เริ่มอาละวาด การ improvise ไม่จำเป็นต้อง ใส่เทคนิคทุกอย่างลงไปในเพลงนั้น เช่นเราจะปรุงอาหารไม่จำเป็นต้องใส่น้ำปลาทั้งขวดเรามีน้ำปลา1ขวด เกลือ1ขวดน้ำซอสซีอิ๊วอะไรเต็มไปหมดไม่ต้องใส่ทั้งหมดหรอกใส่เหยาะน้ำปลานิดนะเกลือหน่อย ซอส ไอ้ ผงชูรสหน่อยนึงอะไรเงี้ยนะ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วมันไปกลมกล่อมของมันเอง ไม่จำเป็นว่า เรามีน้ำปลา1ขวดใส่เข้าไปมีพริกไทย1ขวดใส่เข้าไปทุกอย่างต้องใส่หมดไม่จำเป็นไม่ใช่ว่าเราโอ้เรา tapping ได้ต้องใส่ tapping เราโยกสายกัดสายบางทีมันไม่เข้ากับเพลงไม่เข้ากับอารมณ์นะครับดังนั้นแม้กระทั่งลีลาท่าทางในการเล่นบนเวทีเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องใส่ซะเต็มที่ในบางเพลงมันไม่จำเป็นนะ <laughs> ฉะนั้นบางครั้งบางคราเราเองต้องรู้ว่าเราควรจะใส่อะไรแบบไหนลงไปนะครับนี่คือเรื่องของการ improvise ดังนั้นการ improvise ที่ดีต้องพยายามฝึกการจินตนาการให้ดีๆว่าเราเนี่ยเล่นยังไงจินตนาการแบบไหนเปิดเพลงขึ้นมา บางครั้งไม่จำเป็นต้องมีโน้ตเยอะแค่น้อยๆ และที่สำคัญมันจะต้องมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปต้องมี อารัมภบทเข้าเนื้อเรื่องและก็บทสรุปส่งท้ายฉะนั้นเวลาเราทำการ improvise ก็เหมือนกันเราก็ต้องเริ่มจาก ค่อยๆมาแล้วก็พีคแล้วก็ปล่อยวางลงไปเหมือนกันฉะนั้นหนึ่งเพลงเราต้องคำนวณแล้วช่วงฮุกมันจะต้องเต็มที่ละช่วงท่อนแยกเนี่ยแล้วหลังจากนั้นก็ค่อย สบายสบาย ถ้าหนึ่งเพลงเนี่ยเล่นโน้ตเยอะไปหมดเนี่ย มันจะฟังไม่ได้ศัพท์เลยครับ ลองไปฝึกนะครับของพวกนี้มันอยู่ที่การฝึกฝนแต่ผมแนะนำเห็นไหมผมยกตัวอย่างง่ายๆไม่ต้องเยอะมากใช้เทคนิคที่เรามีก่อน วันหลังเพิ่มเทคนิคเข้าไปเมื่อเรารู้เยอะประสบการณ์เยอะ ฟังไว้อัดไว้ก็ได้เวลาเล่นแล้วพออัดไว้ปุ๊บเรามาฟังมันเข้าท่าดีนะ แล้วก็มาแกะมาฝึกได้ แล้วเวลาเราเล่นไปเนี่ยเราจะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ชอบใช้ลูกเล่นแบบนี้ มันก็จะเป็นประสบการณ์ของเรานะครับเป็นแนวทางของเราเอาละครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกชีวิตครับขอให้มีความสุขกับการเล่นดนตรีนะฮะ